คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็ขึ้นมาถึงชั้น
ครับ
5 ค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าชั้นนี้ไม่ใช่ผู้ชายดิ
ทำไมอ่ะ
ชั้นห้าไม่ใช่เหรอ
ตลกปะ
<laughs> อ้าวน้องขำให้
น้องขำให้ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเยี่ยมชมโรงเรียนห้องแรกนี่ห้องอะไรคะ
อืม
ห้องดนตรีไทยค่ะ
ห้องดนตรีไทยที่นี่มีความพิเศษอย่างไร
ห้องดนตรีไทยทำไมต้องตื่นเต้นกันด้วย
ก็มีเครื่องดนตรีครบค่ะแล้วก็มีอาจารย์ที่สอน
<laughs> ครับ
มีมืออาชีพค่ะ
อ๋อ
เป็นมืออาชีพมาสอนด้วย
ครับ
มือไม่เป็นมือนะมือเป็นอาชีพ
หมุกอะไรเนี่ย
ไม่ตลกเหรอ
พอๆกับของพี่เลยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากดูแล้วนะ
โอเค อยากรู้แล้ว
ค่ะ
พาพี่ไปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะพูดไปก็คงจะไม่เชื่อกัน
ตามมาเลยครับ ครับ
ถ้างั้นไปชมกันเลย
เอามาเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาภายในห้องดนตรีไทยแล้วนะคะอย่างที่น้องๆได้บอกไปว่าในห้องเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีครบครันนะคะพร้อมกับคุณครูผู้สอนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นมืออาชีพค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณครูแล้วค่ะเรามารู้จักกับท่านเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมอาจารย์บรรจงคำสนดครับเป็นอาชีพดนตรีไทยโดยเฉพาะ ก็ เป็นมาก็พอสมควรนะเนาะ
อื
ผ่านมา
ครับ
ทุกวันนี้ก็สอนเด็กนักเรียนมัธยม สุวิทย์เสรีนุสรณ์มัธยม ตั้งแต่มัธยม1 ถึง
ครับ
มค่ะ
6แล้วก็จันทร์อังคารพุธ3 วันพฤหัสศุกร์ก็มาที่นี่แก่นทองอุปถัมภ์
อืม ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็วันเสาร์ก็ สอนที่หมู่บ้านสอนพิเศษให้ฟรีเลย
อืม
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เวลานี้เยอะ
อืม
หลายสิบเลยนะ
ครับ
ก็สอนให้เขาต้องการ คนที่ปลดเกษียณแล้วเป็นครูเป็นราชการเขาบอกคนเคยทำงานเนาะอยู่บ้านก็เหงา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เข้ามาขอเรียนอาจารย์ขอเรียน
ครับ
งานอย่างนี้เราก็บอกเชิญมาเลยเพราะเค
อืม
อืม
รื่องดนตรีเรามีพร้อมหมดทุกอย่างหมดที่ศูนย์นะ
ครับ
ค่ะ
ซออู้ซอล่วงขิมระนาดพร้อมหมดจะคมจะเข้มีพร้อมหมด
ค่ะ
ก็เลยต้องรับภาระสอน
อืมค่ะยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะที่เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ถือถือแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเทียนจิตจันทิพย์นะคะดำรงตำแหน่งครูคศ1นะคะเป็นครูประจำโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์ค่ะ
ครับ อืม
พี่ก็จะทำหน้าที่นะคะ รับผิดชอบในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ก็จะสอนในวิชาดนตรี
ครับ
แล้วก็วิชา นาฏศิลป์ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นอาจารย์สองท่านที่ดูแลน้องๆนะครับรวมไปถึงวิชานาฏศิลป์ที่โรงเรียนแห่งนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าอยากจะรู้ว่าแอบได้ยินมาบอกว่าที่นี่เนี่ยจริงๆมีจัดพาน้องๆไปแสดงใช่ไหมครับเพื่อแบบเป็นจิตอาสาตามโรงพยาบาลต่างๆด้วยเดี๋ยวนี้ให้ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปแสดงหลายโรงพยาบาลมาเนาะ
ครับ
แรกเริ่มก็โรงพยาบาล จุฬา
ครับ
ต่อมาก็โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
โรงพยาบาลรามา ไปหมดโรงพยาบาลสิรินธร
ครับ
โรงพยาบาลสิรินธรที่หลังเขา
อืมค่ะก็คือไปเล่น
นะ แล้วก็ กาชาดก็ไป
อ๋อ
ครับ
เล่น
ค่ะ
นะ
ก็คือเป็นจิตอาสาไปเล่นให้ผู้ป่วยฟังหรือว่าคนภายใน
จิตอาสา
ใช่
โรงพยาบาลที่เวลานั่งรอตรวจก็จะ
ใช่
โอ้ย
ได้ฟัง
ใช่
น่ารักจังเลย
ดนตรีไทยขับกล่อมไปด้วย
ทางโรงพยาบาลเขาขอร้องให้ช่วยหน่อยช่วย
อืมค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปช่วยเขาเรามันจิตใจ
ค่ะ
อืม
มันอย่างนี้นะมาอย่างนี้แล้ว
อา ค่ะแล้วอย่างน้องๆนี่ได้มีโอกาสไปช่วยกับท่านอาจารย์ด้วย
ยังฮะอย่างนี้รุ่นนี้ยัง
อืม
อ๋อแต่ว่า
แต่มีรุ่นที่ผ่านมาแหละค่ะรุ่นที่
คือว่าเขาติดเรียนด้วยฮะ อ่า
อ๋อ
ผ่านมาก็จะมีที่จะไปเข้าร่วมอะค่ะ
อืม
ครับ
ก็คือเขาจบปีการศึกษาแต่ว่าน้องๆรุ่นนี้ก็คือยังไม่ได้ไปช่วยค่ะ
อืม
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าพอเราเป็นสักพักหนึ่งแล้วพอเริ่มเป็นมืออาชีพ
จนคล่องแล้ว
ใช่
แล้ว
อืม
ก็จะได้ไปแสดงร่วมกับท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะแล้วสำหรับห้องดนตรีห้องนี้นี่เรียนตั้งแต่ระดับชั้นไหนบ้างคะ
เราก็จะเรียนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่5โดยเราจะจัดเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาเรียน
ครับ อืม
แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือจะมีกิจกรรมชุมนุมแล้วก็กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียนนะคะ
อืม อืมค่ะ
ครับแล้วก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลามีงานอะไรต่างๆในโรงเรียนเอง
ใช่ค่ะ
ชมรมดนตรีไทยก็จะเอาน้องๆไปแสดงใช่ไหมครับอืม
ก็ต้องไปร่วมใช่ค่ะทุกกิจกรรมอะค่ะเราก็จะนำดนตรีไทยส่วนเด็กที่อยู่ในชมรมนะคะเราก็จะมีการฝึกซ้อมในช่วงพักกลางวันแล้วก็หลังเลิกเรียนแล้วก็จะร่วมในกิจกรรมทุกกิจกรรมของทางโรงเรียนแล้วก็ของหน่วยงานด้านนอกด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม โอ้ดีจังเลยนะครับพัฒนาให้น้องๆกลายเป็นคนเก่งแล้วแอบได้ยินมาว่ามีน้องๆที่เคยได้รับรางวัลด้านดนตรีไทยมาด้วยใช่ไหมครับคุณครู
ค่ะ
อ๋อมีค่ะ
มีใช่ไหมครับ
นะคะรู้สึกวันนี้เขาไปติดกีฬาแหละค่ะเขาไปงานกีฬา
ครับเคยได้รางวัลอะไรมาครับ
เป็นเกี่ยวกับการประกวดอะค่ะการประกวดเกี่ยวกับดนตรีไทยที่เราไปประกวดกับทางซีคอนสแควร์ค่ะ
ครับ อืม
อื
อ๋อได้รางวัลมาด้วยไม่
มค่ะ
ใช่ค่ะ
ธรรมดาจริง
ค่ะเดี๋ยวเราลองพูดคุยกับน้องๆดูดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างมาเรียนดนตรีไทยวันนี้ค่ะ
ๆได้ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับน้องๆที่เรียนนะฮะในชมรมดนตรีไทยที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย
อา ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไหนแนะนำ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงสมฤทัยแก้วพลอยค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิ้ง อยู่ม.2 ค่ะ
ชื่อเมย์อยู่ระดับม.2 ค่ะ
มสองเหมือนกันเลย
อ๋อ น้องเมย์น้องมิ้งนะฮะอืม
ค่ะ อาแล้วน้องเมย์กับน้องมิ้งมาเรียนนี่วันนี้เรียนเครื่องดนตรีอะไรคะ
หนูเรียนระนาดค่ะ
อ๋อระนาดแล้วเราล่ะ
อ๋อเรียนระนาด
หนูเรียนจะเข้ค่ะ
จากเค
อ๋อคือเราเลือกเองหรือเปล่าคะหรือว่าเราเขาบังคับให้เรียนแต่ละปีอยู่แล้ว
เลือกเองค่ะเลือกเอง
เลือกเอง
อ๋อเลือกเองเออ
เออทำไมเราถึงเลือกเรียนระนาดคะ
ความชอบส่วนตัว
ก็หนูชอบอะค่ะอย่ายุ่งเออ
อ๋อคือพี่อย่ายุ่งนะความชอบของหนู ความชอบส่วนตัวหนูพี่อย่ายุ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อชอบส่วนตัวดูแบบน่าเล่นดีใช่ไหม
ดูเรื่องโหมโรงใช่ไหม
โหมโรงใช่ไหม
โหมโรงโหมโรง
<laughs> โหมโรงคืออะไรอ่ะแล้วน้องมิ้งล่ะคะ
<chuckles> เออ
เป็นความชอบของตัวเองเหมือนกันค่ะ
อ๋อพี่อย่ายุ่งเหมือนกันนะฮะ
อืม
จากเคจากเค
ค่ะ แล้วเข้ามาซ้อมนานไหมคะกว่าจะเล่นได้แล้วเวลาแบบ ต้องมาซ้อมนอกเวลาเรียนด้วยไหมหรือว่าแค่ในชั่วโมงที่เรียนก็พอแล้ว
อืม อืม
นอกเวลาเรียนด้วยค่ะ
อืมก็คือมาซ้อมช่วงไหนเอ่ย
อืม
ช่วงพักกลางวันกับเลิกเรียนอะ
กลางวัน
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าตอนพักกลางวันนี่ก็ไม่พักเลยมาเล่นเลิกเรียนก็มาเล่นอีก
พักเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเล่น
อ๋อโอ้โฮขยันมากเลยแล้วอยากจะรู้ว่าสองคนนี้ฝึกกันนานหรือยังครับแล้วก็เคยออกงานอะไรในโรงเรียนบ้างหรือเปล่า
อ๋อ อืม
เคยออก
ฝึกมาปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่งแล้วแล้วเราล่ะ
อ่ะ
ออกงานเป็นวันแม่ วัน
อ๋อ
วันแม่วันพ่อกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน
กิจกรรมโรงเรียน
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ โอเค
เพื่อกิจกรรมต่างๆนะฮะ
ก็คือเป็นพอน้องๆได้เข้าได้มาเรียนแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องดนตรีที่มีครบแบบนี้นะคะน้องๆก็จะได้ฝึกแล้วก็ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นแล้วก็สามารถเล่นได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถนำความสามารถแบบนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่อในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการร่วมการแสดงกับในโรงเรียนหรือถ้าอีกหน่อยถ้าเกิดเก่งมากขึ้นอย่างเป็นแบบที่ท่านอาจารย์บอกว่าเราจะได้ไปเล่นจิตอาสาตามโรงพยาบาลด้วยอยากไปไหมคะ
ครับ อืม ใช่ ครับ อืม ใช่
อยากไป
ดูคิดนานนะคะ
คิดนะ คิดนานไม่มีใครหยิกหลังพูดได้นะฮะเออ
อ่า อ่าค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวอยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วเราเคยมีโอกาสได้เล่นเครื่องดนตรีอื่นๆไหมนอกจากจะเข้หรือว่าระนาดเอก มีไหม
มีค่ะ
มีซอ
เล่นอะไรเป็น เล่นอะไรเป็นอีกมั้งคะ
ซอด้วง
ซอด้วงหนูเหรอคะ
พอด้วงแล้วเหรอ
ระนาดค่ะ
ระนาดนี่ก็เล่นระนาดเป็น
จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าพอเล่นเป็นสักอย่างหนึ่งมันก็จะฝึกไปได้เรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าดนตรีไทยก็จะคล้ายๆกันเนาะ
อ่ะเอาละครับเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้แล้วนะครับว่าฝีมือน้องๆเนี่ยโอ้โหจะเก่งกันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โหฝีมือการเล่นดนตรีของน้องๆโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์นะคะนี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะฝากนะคะอยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆเยาวชนที่อยากจะมาสืบสานวัฒนธรรมในเรื่องของดนตรีไทยค่ะ
ดนตรีไทยนะคะก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเรานะคะซึ่งไม่ว่าประเทศไหนก็ตามนะคะประเทศไทยเราถือว่าดนตรีไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ประจำประเทศดังนั้นอยากฝากนะคะเยาวชนไทยช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านดนตรีไทยให้มากๆค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับฝากนิดนึงกับเยาวชนคนรุ่นหลังครับได้สืบสานวัฒนธรรม
เอ่อ ผม ขอ ฝากน้องๆครับพยายามตั้งใจเรียน
<laughs> ครับ
ให้ต่อไปนะแล้วก็จะได้สอนรุ่นน้องๆได้ถ้ามิฉะนั้นมันก็จะสาบสูญไปหมดเลยใช่ไหมต้องพยายามสอนต่อไป
ครับ
ให้มันดนตรีไทยอยู่คู่กับประเทศชาติเพราะพระเทพต้องการอย่างนั้น
ครับ
พยายามสั่งผมนักสั่งหนาว่าต้องสอนเด็กให้มากๆท่านว่างั้นเราก็พยายามสอนเด็กให้มากทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะ
ครับผม
ไม่ได้หยุดเลยเหมือนกัน
อืมค่ะก็ต้องขอเป็นกำลัง
<laughs> ครับ
ครับ
ใจให้ท่านอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านจะ
ใช่เลยครับ
ครับ
มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเยาวชนเต็มที่เนาะน้องๆก็ต้องสืบสาน
ใช่ครับ
ใช่
ต่อไปค่ะ
ครับต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะคร
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแต่ว่านี่เป็นเพียงห้องแรกเท่านั้นที่เราพากันมานะครับมีห้องต่อไปด้วยที่จะพาไปดูห้องอะไรคะ
ห้องดนตรีสากลค่ะ
ห้องดนตรีสากล
โอ้โหค่ะมีทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลเลยนะคะอยากรู้แล้วแหละว่าห้องดนตรีสากลจะมีอะไรเด็ดๆค่ะ
อ่ะงั้นไปกันเลยครับ
ค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องดนตรีสากลนะคะ
อืมค่ะที่ห้องนี้นี่มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ครับ
มีเครื่องดนตรีที่ครบครันค่ะ และก็
อืม
ได้ฝึกสอนนักเรียนและไปประกวดตามเวทีต่างๆ มากมายเลยค่ะ
อ๋อ
อื
เห็นว่ามีการไปเข้าประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เข้ารอบด้วย
ม
ใช่ค่ะ
ประกวดอะไรคะ
KPN ค่ะ
โอ
โอ้โหไม่ธรรม้ดาจริงๆ
ครับอ่ะ
เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าอยากรู้ละมา
ไปพาพี่ไปหน่อยครับ
อันนี้ประตูดันหรือผลักหรือดึงอ๋อโอเคดึง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาข้างในห้องดนตรีสากลแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณครูประจำห้องนี้กันค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ สั
บ
อ่า
วัสดีค่ะ
อุ้ยคุณครู
อ่ะ
เงยหน้ามาหน้าคุ้นมาก
มีคู่แฝดหรือเปล่าคะ
อาจจะมีคู่แฝดก็ได้
อ่า
เหมือนเดจาวูเลยเหมือนเราเคยคุยกันมาเคยสวัสดีกันมาเคยคุยกันมาแล้ว
ห้องเมื่อสักครู่ไงคะพี่อิท
ทำไม เอ้าห้องเมื่อกี้เหรอฮะ
อ่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะคุณครูดูทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลเลยเหรอคะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ คุณครูเป็นครูดนตรีไทยนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ต้องมาสอนดนตรีสากลด้วยเพราะว่าทางสำนักนะคะ
ครับ
ก็มีการอบรมดนตรีสากลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
เราก็มีพื้นฐาน
อ๋อ
อ
ที่จะสามารถสอนดนตรีสากลได้ด้วยค่ะ
โอ้โห
ดีจังเลยอ่ะ
คราวนี้คุณครูก็คือต้องไปเรียนวิชาดนตรีสากลเพิ่มแล้วก็มาสอนน้องๆอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหเจ๋งมาก
ไม่ธรรมดานะคะคราวนี้นี่เล่นเป็นหมดเลยนะคะมาทั้งมาแนวไทยหรือมาแนวร็อกก็ได้หมดเลย
ใช่ ถูกต้องนะฮะนี่ตอนนี้นิ้วคุณครูเนี่ยจะกดอะไรดีระหว่างจะเข้หรือเปียโนนี่ไม่รู้แล้วนะ
ค่ะ ข้างหนึ่งจะเคข้างหนึ่งเป็นโน
<laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าค่ะนอกจากนี้นะห้องนี้นี่มีเครื่องดนตรีแล้วเห็นว่ามีเป็นสถานที่สำหรับซ้อมเต้นด้วย
อ่ะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มีการเต้นอะไรกันนะคะ
เป็นลักษณะของเด็กโรงเรียนเราก็จะมีการสอนนาฏศิลป์ด้วยนะคะ
อืม อื
อืม
แต่จริงๆเราก็มีห้องนาฏศิลป์
ม
ครับ
นะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ขึ้นมาซ้อมกับดนตรี
อ๋
เพลง
สากลใช้เครื่องดนตรี
อ๋
อ
ด้วย
ครับ
อค่ะ
และอย่างสำหรับวิชาดนตรีสากลเองแผนการเรียนการสอนของที่นี่สอนน้องๆมไหนบ้างครับคุณครู
เราก็จะสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะคะ ก็
อ๋อครับ
อืม
เหมือนลักษณะของดนตรีไทยอะค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีกระบวนการเรียนการสอน
อืมความยากง่ายก็ต่างกันไปอ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแต่
ืม
ทุกชั้นก็จะได้เข้ามาเรียนที่นี่
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
พูดถึงความโดดเด่นกันบ้างดีกว่าเรื่องของภาควิชาดนตรีสากลเมื่อกี้เนี่ยน้องต้นข้าวก็ปูมาแล้วบอกว่าเหมือนโรงเรียนนี้เนี่ยไปแข่งขันกันมาได้รางวัลมาด้วยให้อาจารย์เล่านิดหนึ่งครับ
ค่ะที่ไปแข่งนะคะก็มีของทาง KPN นะคะที่เป็นบริษัทที่เข้าร่วมกับโครงการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีของสำนักกรุงเทพมหานครนะคะเราก็ได้ส่งนักเรียนของเรานะคะเข้าร่วมประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะแล้วก็จะมีการเต้นประกอบเพลงลูกทุ่งอะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมี
อืม
วงดนตรีประจำโรงเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตไม่ว่าจะเป็นทางมหาวิทยาลัยดุสิตธานีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ
อืมค่ะก็คือครบเลยทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลและมีประกอบเป็นเต้นด้วยนะคะแสดงว่า
ืม
ใช่ค่ะ
ต้องมีร้องเพลงด้วยแน่ๆเลยโอ้โห
ใช่
โอ้โห
น้องๆที่นี่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆที่เรียนอยู่ในห้องนี้กันบ้างดีกว่า
ไปเลยครับอืมเจอตัวแล้วฮะคนนี้เองที่ขโมยเปียโนมาเอาไม่ได้ขโมยเหรอ
ไม่ได้ขโมยน้องเขานั่งเรียนอยู่แล้วแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัชราพรไตยสุด ชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ
โอ้ยม .3 ครับ
น้องเอิญค่ะเรียนมานานหรือยังคะสำหรับดนตรีสากล
ตั้งแต่ม.1 แล้วค่ะ
คือเลือกเล่นเครื่องดนตรีนี้เลยหรือเปล่าอันนี้คือคีย์บอร์ดใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เป็นคอสอนหลักอยู่แล้วค่ะคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด อ๋อสอนหลัก
อ๋อคือต้องมาเริ่มเรียนที่ตัวนี้ก่อน
อ่าครับ
ก็คือเรียนมา3 ปีเป็นยังไงบ้างเพลงที่รู้สึกว่า ชอบที่สุด
ชอบเล่นเพลงอะไรที่สุดคะ
หนูมาลีค่ะ
มีลูกแมวมีโอ้ยเพลง
อ๋อคือถ้าเกิดว่ามองนี่คือแบบเดี๋ยวกลัวให้โชว์เลือกเพลงง่ายสุดเลย
แหม <laughs> ใช่เพลงได้ข่าวว่าเพลงนี้พื้นฐานสุดเลยนะ
เออเรียน 3 ปีลูกอ่ะ
<laughs> อ่ะ เออแล้วหนูรู้สึกว่าชอบอะไรครับกับการเรียนการสอนวิชาดนตรีสากลบ้างรู้สึกว่าได้อะไรบ้าง
เหมือนได้ฝึกความสามารถพิเศษในตัวด้วยอย่างเงี้ย
จริงเหรอเออแล้วเคยได้ออกไปโชว์หรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ออกไปโชว์ตามงานต่างๆใช่ไหมคะ
แล้วปกติเนี่ยเขามาซ้อมได้เวลาไหนบ้างคะเวลามาเรียนดนตรีสากล
อืม
หรือว่าแบบทั้งเช้าทั้งกลางวันเย็นคุณครูเปิดห้องไว้ให้มาซ้อมไหมเอ่ย
ถ้าขออนุญาตก็ได้ค่ะ
ก็คือถ้าเราอยากมาซ้อมก็ขออนุญาตคุณครูเข้ามาซ้อมได้เคยมาซ้อมไหมคะ
อืม ครับ
เคยบ้างค่ะ
น้องเขามีความมุ่งมั่นนะคะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณน้องเอิญด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขินจนจะแทะไมค์แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องอีกคนหนึ่งต่อครับที่เรียนดนตรีสากลนี้ครับครับ
ค่ะ มาถึงอีกคนนึงค่ะนี่น้องคนนี้เลยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงหาไทยการต้นสวรรค์ ชื่อเล่นชื่อน้ำทิพย์ค่ะ
อืมน้องน้ำทิพย์หนูเรียนมาตั้งแต่มไหนแล้วคะ
เรียนมาตั้งแต่ม.1 ค่ะ
ตอนนี้อยู่มไหนคะ
ตอนนี้อยู่ม.3 แล้วค่ะ
โอ้ 2 ปี 3 ปีละ
3 ปี 3 ปี
อืม
เป็นยังไงบ้างเครื่องดนตรีที่ชอบที่สุดในดนตรีสากล
มันก็เล่นง่ายดีค่ะคือมันแบบได้ใช้ทักษะแยกประสาทสัมผัสอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อต้องเล่นมือเล่นมือคนละโน้ตนะคะเท้าด้วยหรือเปล่าคะ
อื มปกติอ่ะ ครับ ใช่ไม่ใช่
ยังไม่มีอ๋อโอเคใช้แยกประสาทมือก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แยกประสาท
อ๋อแล้วร้องเพลงไปด้วยได้ไหม
ร้องได้ค่ะ
อาอุ้ยเออโชว์ให้พี่ฟังสักเพลงสิหนูชอบเพลงไหนมากที่สุดร้องให้พี่ฟังหน่อย
อ๋ออยาก่จะโชว์ไหม ดูเหมือนน้องจะโชว์ได้เลย คือเมื่อกี้น้องพูดไปแล้วน้องก็จับไปด้วยเหมือนแบบอุ้ยอยากจะโชว์
เออ ไหน สักท่อนซิร้องเพลงให้พี่ฟังสักท่อนหนึ่ง
เอาหนูมาลี
อ่าโอ้โหเดี๋ยวนะรู้เลยเรียนมาด้วยกันเนี่ยเอาเพลงหนูมารีเหมือนกันเลยคนเมื่อกี้
อนุมาลี อ๋อเป็นเกมเพลงพื้นฐานในการฝึกเนาะถ้าได้เพลงหนูมาลีได้หมด
<laughs> เออนะฮะ
ไททานิกอะไรมาได้หมด
เอามาไหนลองร้องหนูมารีให้ฟังสักท่อนหนึ่งสิ
พี่ได้ร้อง
หนูมาลีเป็นลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีเป็นลูกแมวเมียว
อะไร
ลูกแมวเมียว
อ่ะ มาเนี่ยเมื่อฟังน้องร้องแล้วให้น้องลองเล่นให้ฟังไหม
เออ ไม่เป็นไรอย่าเลย
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
คือถ้าเกิดว่าร้องไม่เพี้ยนก็คือเล่นไม่เพี้ยนแหละ
เออเออใช่ใช่นะฮะ
โอเค
อ่ะแล้วคิดว่าได้อะไรบ้างกับการเรียนดนตรีสากล
ใช่
อ๋อคิดว่าได้แบบได้เข้าสู่โลกอีกโลกหนึ่งอะค่ะคือแบบ
อุ้ย
ได้เล่นได้รู้ได้เรียนเรื่องการคอร์ดแบ่งคอร์ดแบ่งโน้ตอะค่ะ
จริงปะเนี่ย อืม ค่ะ อย่างนี้ถ้าพี่อยากจะย้อนไปสมัยอยุธยาพี่สามารถเล่นคีย์บอร์ดแล้วย้อนไปได้เลยเพราะหนูบอกว่าสามารถไปอีกโลกหนึ่งได้
แสดงว่า เขาอาจจะเหมือนโลกแห่งจินตนาการหรือการพักผ่อนอะไรอย่างนี้
อ๋อจินตนาการ โอเคโอเค
ค่ะขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะกับน้องอีก2คน
เฮ้ย นี่ไม่ใช่กุมารใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเราไม่ได้อยู่กับเครื่องดนตรีด้วยเพราะว่านี่มากับลีลาเด็ด
อ้าวเหรอ อ๋อโอเค เอาเหรอ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวพรพันธ์คำสิงห์ค่ะชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
ครับ
น้องแพทค่ะ
น้องแพท
ชื่อนายอนันต์เทียนทัพครับ ชื่อเล่นชื่อเฟียสครับ
น้องเฟียสและน้องแพท
เป็นยังไงบ้างห้องแบบมาใช้ห้องดนตรีสากลในการทำอะไรกัน
ก็ซ้อมเต้นค่ะแล้วก็ได้หลายอย่างค่ะคือซ้อมเต้นร้องเพลงเล่นคีย์บอร์ด
อ๋อ
โอเคคนนี้ทำได้หลายอย่างเลย
ซ้อมเต้น
เพราะว่าเขามีการไปแข่งขันด้วย
แข่งอะไรครับ
แข่งอะไรให้น้องเล่า
เล่าให้พี่ฟังหน่อยน้องเฟียส
ช่วง 16 ทีมสุดท้ายครับ จาก 400 โรงเรียนครับ
โอ้โห
การแข่งขัน KPN เนาะ
ครับ
จาก400กว่าโรงเรียนเรา
เหลือ16 ทีม
เลย 16อยากรู้จังเลยว่าเก่งขนาดไหน
เข้าไปชิงแชมป์นะ
อ๋อเต้นทีนี่ไฟขึ้นเลย
แล้ว ครับ ไม่ขนาดนั้น
ไฟขึ้น
ปกติเป็นเพลงอะไรเป็นเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงสตริงหรือเพลงอะไรครับ
เป็นเพลงลูกทุ่งครับ
ก็คือจะมีทั้งแดนเซอร์แล้วก็นักดนตรีจากทีมวงดนตรีของโรงเรียน
cover ก็ได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
cover ก็ได้ค่ะ
cover ก็ได้ด้วยเกาหลีอย่างนี้เหรอเพลง
ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรครับเพลงอะไร
Check It ค่ะ
อ๋อ Shake It ของซิสต้า
อยากจะเต้นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเต้นด้วยใช่ไหม
ทำไมรู้
พี่เป็นกูรูเพลง Asian นะฮะ
Asian
เพลง Asian ไง
ใครๆทำ Asian
ไปใหญ่แล้ว
ไออาเซียนอะไร Asian อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องเขาจะเต้นกันเด็ดแค่ไหน
ไปใหญ่แล้วคนละเรื่อง โอ้ ได้ครับไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
จะบอกว่าน้องๆโรงเรียนนี้มีความสามารถหลากหลายมากนะครับรวมไปถึงห้องดนตรีสากลนี้ก็ผลิตนะฮะผลิตผลดีๆเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ฝากนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะให้บุตรหลานมาเรียนที่นี่ครับแล้วก็มาอยู่ชมรมดนตรีสากลแห่งโรงเรียนนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะ โรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์นะคะสำนักงานเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะคะ เรามีการพัฒนานะคะเยาวชนไทยของเรานักเรียนของเราก็อยากเชิญชวนนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรีกีฬา หรือแม้กระทั่งทางด้านวิชาการต่างๆนะคะถ้าสนใจอยากมาเรียนดนตรีไทย
ครับ
ดนตรีสากลทางโรงเรียนของเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
ค่ะมาถึงน้องๆ2คนกันบ้างดีกว่านะคะก่อนที่จะจากน้องๆไปเนาะเพราะว่าน้องๆอุตส่าห์มาเป็นมัคคุเทศก์อยากให้ฝากถึงน้องๆเยาวชนที่ชมอยู่หรือเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวชมโรงเรียนของเราค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวชมโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนของเรา มีการแสดงให้เพื่อนๆได้มาชมกันหลายอย่างเลยนะคะ ค่ะ
มีอะไรดีคะ มีต้นข้าว ต้นข้าวคอยต้อนรับ
ต้นข้าวต้อนรับเหมือนกันนะ
สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวชมที่นี่ก็มี
ใช่
มีเพื่อนๆที่เก่งรอบด้านมีนักแสดงแสดงว่าถ้าอยากมาขอลายเซ็นมาที่นี่
ถูกต้อง ได้เลย
มาในฝั่งของ
น้องน้ำหวานบ้างฝากถึงเพื่อนๆหน่อยหากใครอยากจะมาสมัครโรงเรียนแห่งนี้
ก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะ จะได้เจอกับครูที่มีคุณภาพแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักนะคะ
อยากได้คะแนนเต็ม
ใช่ใช่
ดนตรีสากล
คุณครูแอบหยิกหลังอยู่ ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะช่วงนี้ขอบคุณคุณครูครับแล้วก็น้องมัคคุเทศก์น้อยของเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ